การเปิดเครื่องเสียงนะครับไม่เหลือ นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากการเล่นไฮโลมาดูบอลกันต่อครับทางด้านของเฮฮาปาร์ตี้ ทางด้านของปลับของหน้าประตู อาทรอิเล็กทรอนิกส์โอ้โหครับพลิ้วทีเดียวโอ้ เกือบล้มอีกแล้วครับ มาที่ตาหวาน ตาหวานส่งบาท ผ่านคมสันไปอย่างน่าเสียดาย พลับพลาชัยเป็นฝ่ายทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับ ไม่ผ่านทางด้านของวินัท พลับพลาชัยล็อกบอลมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่านทางด้านของคมสันสกิดบอลออกไป พลับพลาชัย ผมไปทางด้านทันทีเลยครับทำเกมเร็วขึ้นมาปอเป้เยอะ โอ้ปอเป้คนกลัวเมียป่ะ ปอเป้คนกลัวเมีย ปอเป้คนเมียเยอะเยอะ มาทางด้านของพลับพลาชัย พลับพลาชัยจ่ายมาทางด้านของริมเส้นฝั่งขวา โอ้โหครับ เฮฮาปาร์ตี้เป็นฝ่ายทำเกมขึ้นมาบ้างครับเลี้ยงเข้ามาให้ทางด้านของน้ำท่อม น้ำท่อมให้คมสัน คมสันจ่ายเข้ากลางมาที่น้ำท่อมอีกครั้งหนึ่ง ครับน้ำท่อมว่าไงล็อกซ้ายล็อกขวา ยิงลูกนี้โอ้โหออกข้างไปอย่างน่าเสียดาย ขึ้นมาบ้างครับ โอ้โหหลุดมาถึงกองหน้าว่าไงปอเป้เยอะ มาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหครับดู ระบองเลยปอเป้เตะซ้าย หมดที่ไหนเยอะปอเป้เตะขวา มาที่น้ำท่อมครับเอาบอลลงสวยมากครับลูกนี้รอเพื่อนมารอเพื่อนมาจ่ายไปให้เบอร์7มากันแล้วตัวโอ้ ครับ แม่ครับเสียอาทรครับ ไม่ทันครับสกัดไม่ทันครับไม่เข้า ประตูลูกนี้ออกหลังไป มาชมกันต่อครับพระพาชัยเป็นฝ่ายทำเกมขึ้นมาบ้าง เปิดมาทาง หน้ากลางไม่ผ่านคมสัน คมสันมาที่น้ำท่อมน้ำท่อมให้เบอร์7เบอร์7ให้คมสัน คมสันให้น้ำท่อมน้ำท่อมเลี้ยงบอลมาทางด้านของเบอร์7ปาดเข้ามาไม่ผ่านทางด้านของ พระพลาชัย เป็นลูกเตะจากเขตประตูของพระพลาชัย ครับไม่ผ่านคมสัน คมสันมาอีกแล้วมาที่น้ำท่อม น้ำท่อมน้ำท่อมกระดุกไม่ผ่านโอ้ย ยิงดูดิไปยังไง โอ้มารับเลยเหล้าขาวขวดเล็กจากปอเป้ อัดฉีดเหล้าขาวขวดเล็ก นะครับ น้ำท่อมทำประตูได้แล้วนะครับเฮฮาปาร์ตี้ได้แล้วหนึ่งลูก มีโอกาสได้แชมป์สูงมากนะครับ เฮฮาปาร์ตี้ ผู้ตัดสินหลักมาแล้วนะครับสังเกตทางทิศใต้ครับ หลังจากที่เขาขายซอยจุได้ประมาณ200รู้สึกว่าจะขายไม่ค่อยดีก็มาตัดสินต่อครับ นะครับ ก็นำเรียนอีกครั้งนะครับผู้ตัดสินทางทิศใต้นะครับเป็นผู้ตัดสินหลักนะครับ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่การกีฬาจากอำเภอบ้านด่านนะครับ ท่านใดที่อยู่ทางเขตอำเภอบ้านด่านทางปราสาททางนั้นจะรู้ คุณหน้าค่าตาดีนะครับโอ้ โหเสีย ได้ตบัตรให้ไหม ได้สองลูกแล้วสองขวดเล็กแล้ว โอ้คุณทมเอ้ยเฮฮาปาร์ตี้ได้คุณทมแล้ว นะครับ ผมเชื่ออย่างหน้าผมยืน อย่าปอเป้ไม่ค่อยมั่นใจเลยปอเป้เตะตีเข่าซ้าย มาทางด้านของโอ้ หลอกมาเลยจะได้พระประชัยได้ลูกมาดูบอลกันต่อ พระประชัยผ่านให้ ช่วงรถแห่ไม่ผ่านทางด้านของคมสันคมสันตอกส้นมา เปิดให้ทางด้านของเบอร์7เอาตัวพิงไว้หลอกได้สวย จ่ายให้เซนเตอร์แบ็กไปแล้วเสียอาทรมายังไงครับ เบอร์33ไม่ผ่านทางด้านเซนเตอร์แบ็กของพระพลาชัยอาทรเจออาทรครับฝั่งนู้น มาที่เบอร์40น้ำท่ม น้ำท่มลบซ้าย ผ่านมาทางด้านหน้าประตูเสียอาทรโอ้โห ไม่ทันครับทุ่มเทมากเลยครับ นี่ครับเป็นผู้ที่เล่นบอลได้ สกปรกมากเลยนะครับ โอ้ดู
โอ้
ไอ้ท่าแบบหน้าที่ เหมือนเพลงเอ็นตีมวยหมดติด มาทางนี้ละเข้าทางแล้วตอนนี้ นะครับเอฮาปาร์ตี้ ตีเข้าซ้าย ก็แต่หน้าของพระพระชัยตีเข้าขวา ทางด้านของเฮฮาปาร์ตี้ ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วตีเข้าขวา
โอ้ครับ
โอ้โหนี่ตื้อรือร้นไม่เต้นเลย ก็ใส่ดีตาโกนี่ตา มาทางด้านของเฮฮาปาร์ตี้ อยู่ที่มุมขวาที่มุมแดงมาที่กลางเวที เฮฮาปาร์ตี้อยู่ที่กลางเวทีส่งให้ กองหน้าเบอร์7เบอร์7ต่อยซ้าย ทางด้านของพระพระชัยต่อยขวา พระพระชัยฝ่ายแดงตีเข้าซ้ายปอเป้มิวสิก ลากกระชากคอตีขวา มาทางด้านของพระพระชัย ยิงโอ้เตะคอเตะขวา ไปเก็บบอลมา เพื่อออกมาจากมุมครับ พี่เลี้ยงก็อยู่ในความสูบครับพี่เลี้ยง ไปทางด้านของ ทางด้านตาหวาน ลูกกระสังมาทางด้านของเปโตบ้านเสม็ดมาที่คมสันเล็ก คมสันเล็กมา ทางด้านของพระพลาชัยน้อย ไหนรถเตะซ้าย ไปทางด้านของพระพลาเดินเชาะน้อยอีกครั้งหนึ่ง เตะซ้ายปอเป้มิวสิก
ยิง
ปอเป้ลูกพ่อรวย ปอเป้ลูกพ่อรวย อาทอน้อยสิบเจตายบอกว่าออกที่มุมซ้าย อาทอน้อยสิบโซตาย ฝ่ายเหลือง มาที่ตาหวานออกกระสังมาที่อาทร อิเล็กทรอนิกครับไปทางด้านของตาหวาน ตาหวานเอาดูดผักบอลไว้ ไม่ผ่านทางด้านของพระพลาชัย จุดจุดจ้องจ้องอยู่นะครับไม่มีฝ่ายใดได้ออกอาวุธ ทางด้านของพระพลาชัย ออกมาที่ทางด้านของมุมขวา มุมน้ำเงินครับมุมน้ำเงิน มุมน้ำเงิน เยซ้ายเยขวา ทางด้านของพระพลาชัยไปที่ด้านขวาแล้วตีศอก ฟันศอกซ้าย ฟันศอกขวาปอไปลูกพ่อรวยโอ้โหเตะขวาออกไปอย่าง โอ้อย่างน่าเสียดายเยอะแต่อย่างน่าเสียดาย นะครับพระพลาชัยครับเป็นฝ่ายทุ่ม มาที่กลางสนามมาที่กลางเวทีทางด้านคมสันเล็กลูกหัววัวว่ายังไงทางด้านของพระพลาชัยน้อยส่งมาทางด้านของมุมน้ำเงิน จุดจุดจ้องจ้องอยู่ที่กลางเวทีสมโชครถแห่ รถแห่ล็อกซ้ายล็อกขวา เปโตรบ้านสมิธเริ่มเล่นไม่รู้เรื่องแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้บอลไม่รู้มวยครับตอนนี้เตะขวาทางด้านของสมโชคโอ้ตาโชค ทางด้านของ เปโต เปโตส่งมาให้ทางด้านของเบอร์6โอ้โห อาทรเตะขวาลูกนี้ครับ เฉียดปลายคางผู้รักษาประตูไปนิดเดียว กรรมการไม่ว่าอะไรครับ ให้มาอยู่ที่กลางเวทีต่อ พระพลาชัยเตะซ้ายขึ้นมา ให้พระพลาชัย พระพลาชัยล็อกซ้ายล็อกขวา นะครับตรงนี้เถนกวาดลาน นิดเดียวเท่านั้นปอเป้ลูกพ่อรวยเปิดไปให้ทางด้านของอาทร มาที่เปโตมาที่ เสียอาทรอีกครั้งหนึ่ง ผ่านมาที่คมสันเล็กลูกหัววัว มองดูเพื่อนจุดจุดจ้องจ้องอยู่กลางเวทีให้เปโตเปโตมาที่ทางด้านของใครไม่รู้ ยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้โอ้เปโตเตะซ้ายไม่ผ่าน ทางด้านของแบ็คขวาของพระพลาชัยฟันศอกซ้ายออกไป